สำหรับใครที่มีประวัติเสพยาเสพติดนะครับ ถ้าเป็นยาเสพติดชนิดฉีด ต้องงดบริจาคโลหิตถาวรครับ เนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อนะครับขณะที่ฉีดยาเสพติดนั่นเอง และตัวยามีผลต่อจิตประสาทครับ อาจมีอาการมึนงง หรือว่าประสาทหลอนได้ อาจมีอารมณ์แปรปรวนครับ ทั้งต่อตัวเอง ต่อผู้อื่น แล้วก็ต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานสำหรับยาเสพติดชนิดกินต้องเลิกเสพอย่างน้อยเป็นเวลา 1 ปีครับ ถึงจะบริจาคโลหิตได้ โดยต้องมั่นใจว่าหลังจากเลิกยาแล้วครับ ไม่กลับไปเสพยาอีก ไม่มีความผิดปกติครับทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ หากไม่มั่นใจให้งดบริจาคโลหิตออกไปอย่างไม่มีกำหนด กรณีใช้สารอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นกัญชากัญชงหรือกระท่อม กรณีใช้ประจำครับ ตั้งแต่ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ขึ้นไป ต้องงดบริจาคอย่างน้อย 7 วันครับ กรณีใช้เป็นครั้งคราวให้งดอย่างน้อย 24 ชั่วโมงก่อนบริจาคโลหิตครับ ทั้งนี้ครับในวันที่จะบริจาคโลหิตเนี่ยจะต้องไม่มีอาการมึนงง หรือว่าอาการทางจิตประสาทอื่นๆ ซึ่งก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายครับต่อตัวผู้บริจาคทั้งในระหว่างบริจาคและหลังบริจาคสำหรับพฤติกรรมทางเพศครับ ใครที่มีคู่คนเดียว แล้วก็ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ บริจาคโลหิตได้เลยครับสำหรับใครที่เปลี่ยนคู่ใหม่ให้งดบริจาคอย่างน้อย 4 เดือนครับ หลังจากวันที่เปลี่ยนคู่ กรณีมีคู่ซ้อนให้งดบริจาคโลหิตอย่างน้อย 4 เดือน นับจากวันที่มีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายครับ ยกเว้นการมีคู่ซ้อนตามหลักศาสนา หากไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศก็บริจาคเลือดได้ครับ กรณีมีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ หรือมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ ให้งดบริจาคอย่างน้อย 4 เดือน นับตั้งแต่วันสุดท้ายที่มีเพศสัมพันธ์ครับ กรณีเพศชายที่มีลักษณะทางเพศเป็นเพศหญิง และไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ ก็บริจาคเลือดได้ครับ กรณีมีเพศสัมพันธ์แบบชายกับชาย ให้งดบริจาคโลหิตออกไปก่อนนะครับ จนกว่าจะมีงานวิจัยของประเทศไทยที่สนับสนุนให้มีการบริจาคโลหิตได้ ทั้งนี้ก็ต้องมีการตรวจคัดกรองโลหิตด้วยวิธี NAT นะครับหรือว่า Nucleic Acid Test เท่านั้น